ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ เอ็น บี เอ ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ห้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้ามาศึก Dallas Mavericks ครับเปิดบ้าน American Airlines Arena ต้อนรับการเยือนของเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta Hawks โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับคือทางด้านเจสันคิดครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชของ Atlanta Hawks คือควินชไนเดอร์ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับหลังจากที่ดัลลัสชนะมาหลายเกมติดต่อกันครับก็ถูกหยุดสถิติลงได้ครับ บุกไปเยือนสะพานทองแล้วก็พ่ายกลับมาด้วยสกอร์หนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยสี่ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งทางด้าน Dallas Mavericks เป็นลูก้าดอนชิกทำทริปเปิลดับเบิลครับสามสิบแต้มสิบสองรีบาวด์สิบเอ็ดแอสซิสต์ครับแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเสริมด้วยคู่หูอย่างไครีเออร์วิงครับบังกดไปถึงยี่สิบเจ็ดแต้มหนึ่งรีบาวด์สองแอสซิสต์แต่ก็ไม่สามารถทำให้ทีมชนะสะพานทองได้ครับก็ถือว่าน่าเสียดายสำหรับแฟนของแมฟริกครับเกมนี้ก็พ่ายแพ้กลับมา ส่วนผลงานของ Atlanta Hawks ครับเพิ่งจบไปหมาดๆเมื่อเช้าครับเปิดบ้านเอาชนะทีมต่ำชั้นอย่าง Detroit Pistons ไปค่อนข้างสบายมือครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบสาม ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นดาวรุ่งอย่างจาเลนจอห์นสันครับยี่สิบสี่แต้มสิบสี่รีบาวด์สิบเอ็ดแอสซิสต์ครับเป็นผลงานระดับทริปเปิลดับเบิลถือว่าสุดยอดสำหรับดาวรุ่งคนนี้ครับเดียนเรฮันเตอร์ยี่สิบหกแต้มเจ็ดรีบาวด์สี่แอสซิสต์และแม่ทัพอย่างดิออนเต้เมเร่ทำดับเบิลดับเบิลยี่สิบสี่แต้มสิบเอ็ดแอสซิสต์สุดท้ายแอตแลนตาฮอคเอาชนะไปได้แบบไม่ยาก โดยพอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านดัลลัสยังคงใช้มหาเทพอย่างลูก้าดอนชิกวันนี้ครับลงมาดวลกับดิออนเต้เมเร่ครับแม้ช่วงหลังเมเร่จะยกระดับตัวเองได้ดีแต่ถ้าเทียบกับลูก้าก็ถือว่ายังเป็นรองพอสมควร ชูติ้งการ์ดฝั่งเจ้าบ้านเป็นบังไครีเออร์วิงครับถือว่าดูเดือดในวัยนี้ครับจะได้ดวลกับมือสามคะแนนอย่างบ็อกดานบ็อกดานโนวิสครับอย่างไรก็ตามชื่อชั้นและฝีมือคงต้องยกให้กับบังไครี ส่วน small forward ครับเดริกโจนส์จูเนียร์ลงตัวจริงเหมือนเดิมครับดวลกับเดียนเรฮันเตอร์ครับตำแหน่งนี้ก็ถือว่าฮันเตอร์ดูดีกว่าเล็กน้อยครับ และตำแหน่ง power forward ฝั่ง Dallas Mavericks ยังคงใช้ พี เจ Washington ครับดูดันทั้งเกมรุกและการรีบาวด์ครับแต่วันนี้ต้องดวลกับดาวรุ่งอย่างจาเลนจอห์นสันเล่นดีวันดีคืนครับส่วนตัวมองว่าจาเลนจอห์นสันถือว่าดูดีกว่าเล็กน้อยครับ ส่วนเซนเตอร์คุมในวันนี้น่าจะสูสีที่สุดครับเดนิเอลแกฟฟอร์ดครับก็มีเปอร์เซ็นต์ field goal ที่สูงมากสำหรับผู้เล่นคนนี้ครับดวลกับคลินคาเปล่าเจ้าพ่อวงในอีกหนึ่งคน ตำแหน่งนี้ผมให้คะแนนเท่ากัน ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับลงสนามไม่ได้สองคนสำคัญคือโจชกรีนครับเจ็บข้อเท้า รวมถึงทางด้านเดริกไลฟลีย์ the Second ครับเจ็บเข่าครับกลับมาได้หลังวันที่ สิบสอง เมษายน ส่วนแอตแลนตาครับลงไม่ได้คือออนเยกาโอคองวูและแม่ทัพเยี่ยวหนุ่มเทรยัง นี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่ลงดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้าน Dallas Mavericks ประกอบไปด้วยลูก้าดอนชิกไครีเออร์วิงเดริกโจนส์จูเนียร์พีเจวอชิงตันและเดนิเอลแกฟฟอร์ด ส่วนทีมเยือนแอตแลนตาฮอคส์ครับแล้วนี้ประกอบไปด้วยดิออนเต้เมเร่บ็อกดานบ็อกดานโนวิสครับ เดียนเรฮันเตอร์จาเลนจอห์นสันและครินคาเปลล่า เจ้าบ้าน Dallas Mavericks รั้งอันดับ ห้า ในสายตะวันตกชนะ สี่สิบห้า แพ้ สามสิบ ครับ ส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับอยู่ในอันดับเส้นตายพอดีครับอันดับ สิบ ในสายตะวันออกชนะ สามสิบหก แพ้ สี่สิบ ลูก้าดอนชิกฤดูกาลนี้ยังกดไปถึง สามสิบสามจุดเก้า แต้มต่อเกมครับถือว่าเป็นผลงานระดับสุดยอดของลูก้าจริงๆครับเปอร์เซ็นต์ field goal ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างทางด้านดิออนเต้เมเร่ฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ Dallas Mavericks แม้เกมล่าสุดเพิ่งจะพ่ายสะพานทองมาก็ตามครับแต่ก็เป็นการแพ้ทีมใหญ่นะฮะแล้วก็ทรงบาสก็ถือว่าไม่ได้ขี้เรครับในเกมล่าสุดครับ ส่วนทางด้านแอตแลนตาฮอคส์ครับไม่มีแม่ทัพเยี่ยวหนุ่มเทยังครับผู้เล่นที่เหลืออยู่ก็เล่นได้ตามสภาพครับแม้ช่วงหลังฟอร์มจะดีขึ้นแต่วันนี้ดัลลัสแกร่งเกินไปครับฮอกไม่น่าจะต้านอยู่ดัลลัสน่าจะชนะเป็นตัวเลขสองหลักเกินสิบแต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ